สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมนายต้นตาลครับ วันนี้พบกันในช่วง sounddd Product Intro ครับ วันนี้ขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปพบกับมิกเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวจาก Soundcraft ครับ ในรุ่น Nano Series นั่นเองครับ มาด้วยกัน สี่ โมเดลครับ แปด สิบสอง สิบหก และ ยี่สิบสี่ Channel ครับท่านผู้ชมครับ ที่เห็นอยู่ช็อปหน้าร้านของเรานะฮะคือรุ่น สิบสอง และ สิบหก Channel ครับผมต้องบอกนะครับว่า Nano Series ตัวนี้เปิดตัวมาไม่ธรรมดาจริงๆกับฟังก์ชันของเขาครับ รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ สีสันสวยงามนะครับ และในแต่ละรุ่นแต่ละโมเดลนะจะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่ฮะเป็นซีรีส์ สิบหก Channel ครับ สิ่งที่ผมประทับใจอย่างแรกที่ผมเห็นเลยนะฮะ Soundcraft Analog ทำสวิตช์เปิดปิดมาให้แล้วครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ยังมีช่อง ยู เอส บี ในทุกโมเดลด้วยนะครับในซีรีส์ Nano และที่พิเศษกว่านั้นฮะ Nano Series ตัวนี้นะฮะใช้ยามค่ำคืนนะครับมีไฟด้วยนะฮะนี่แสดงรุ่นนะฮะ Nano และยังมีแถบไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับ ตาม Level Indicator เลยครับ ที่พิเศษไปกว่านั้นฮะนี่ครับมีฟังก์ชันบลูทูธครับท่านผู้ชม Soundcraft นะฮะทำฟังก์ชันบลูทูธบนมิกเซอร์แล้วครับ และยังไม่หมดเท่านั้นฮะท่านผู้ชมยังสามารถเล่น เอ็ม พี สาม ผ่าน ยู เอส บี ได้ด้วยครับนี่ครับเสียบปุ๊บเล่นปั๊บเลยนะฮะ อันนี้เป็น preset ของ Effect ครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะฮะ สูงสุดถึง หนึ่งร้อย preset กันเลยทีเดียวครับ ใช้กันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับท่านผู้ชมฮะ ในส่วนของ อี คิว ครับ ถ้าเกิดเป็นซีรีส์ แปด และ สิบสอง Channel จะได้มา สาม อี คิว นะครับผม แต่ถ้าเป็นซีรีส์ สิบหก และ ยี่สิบสี่ Channel จะได้ Sweep อี คิว เพิ่มขึ้นมาในย่านเสียงกลางครับ นี่ปุ่มสีขาวๆที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นเองครับผม และในซีรีส์ สิบหก และ ยี่สิบสี่ Channel นะฮะ ในส่วนของปุ่ม High C จัดมาถึง สี่ Channel เลยนะครับ ไม่มีกั๊กเลย และก็ยังมีนี่ครับ Master อี คิว ครับ แบบ Graphic อี คิว ครับ ให้มา เจ็ด band เลยนะฮะ ทำให้เราใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ และมีปุ่ม Bypass ด้วยนะครับ และนอกจากฟังก์ชันที่จัดเต็มแล้วนะครับ เจ้า Nano Series เองเนี่ยก็มีความบางด้วยครับท่านผู้ชมครับ และวัสดุชิ้นงานนะครับก็ดูพรีเมียมนะฮะตามแบบฉบับของ Soundcraft ครับ และเมื่อทดสอบใช้งานกันจริงๆนะครับถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันบลูทูธหรือ ยู เอส บี ที่ทำออกมาครับ และแน่นอนครับ ท่านผู้ชมสามารถเข้ามาสัมผัสทดสอบตัวจริงเสียงจริงได้ที่ช็อปหน้าร้านของเราครับ และพบกันนะครับ